I feel it in my veins, masking all this pain. Been searching high and low, there's nowhere else to go. I used to feel alive, so many years went by. I wish I had more time, just wanna feel alright. Stars across the sky, guide me home. No more crying, it's time to go. Been searching for you, high and low. I need to know, where did you go? We can fly away, we can, we can fly away. We can fly away, we can, we can fly away. To a higher place, take me to a higher place. To a higher place, take me to a higher place.
พอดีนะเนี่ย จะดับจะจะดับหรืออะไรเนี่ย ไวว่ะ ยิงล้ม ยิงล้มไว้ เบรก ยิงหน่อยยิงหน่อยโอ้ยไวว่ะ ไม่ล้มไงครับลงสวยอยู่แล้วเมื่อกี้
ตอนนี้ เจ็ด เจ็ดสิบแปดนะครับตอนขึ้นให้เท่าไหร่แม็ก
เก้าจุดแปดเลยให้เก้าจุดแปดเลยพี่
ตอน ตอนขึ้นนี่เก้าจุดแปด
เก้าจุดแปดเลยเก้าสามสี่เก้าเองอ่ะ ใช่ไม่กี่เก้า
แล้วตอนลงอ่ะแม็ก
สามจุดสี่พี่
สามจุดสี่เมื่อกี้ตอนลงมานะครับ
ใช่
คือลมมามันศูนย์ลมมันศูนย์เรารู้ว่าลมศูนย์ ลงมาถึงปุ๊บเนี่ยเหมือนตอนเราซิงค์ลงมาเนี่ย มันไม่ชินเพราะว่าเราใช้เครื่องวันนี้ใช้ทอสองห้าศูนย์ปกติใช้ทอหนึ่งสามศูนย์น้ำหนักมันต่างสิบกิโล ตอนลงมาแล้วก็เอ๊ะมันเร็วอย่างนี้วะ เราก็ดึงซ้ายแล้วนะดึงซ้ายหลบละ มันก็ยังเบ้มาทางขวาอีกแล้วตอนนั้นตอนยังมันจังหวะมันเสี้ยววินาทีเสี้ยววินาทีอ่ะเราแบบไม่ทันอ่ะมันเลยลงปุ๊บลงมาเลย เลยโดนรถพี่ต้อมนิดนึงนะครับก็ ก็สู้ต่อไปครับ ผมผมผมบินพารามอเตอร์เนี่ยมันก็มีเพื่อนผมหลายคนถามเฮ้ยมึงอายุขนาดนี้แล้วมึงมาเสี่ยงอะไรแบบนี้วะ ผมกับมองว่ามันเป็นกีฬาที่ผมเล่นเล่นมาหลายประเภทนะแต่เด็กๆนะ เด็กๆผมค่อนข้างที่เป็น sportsman รักรักการใช้พลังนะ ดำน้ำสกูบ้ามาแล้ว Open Water นะครับ ปีนเขาเคยปีนเขาย้อยทีหนึ่งไปปีนครั้งหนึ่งกับเพื่อนนะครับ แล้วก็ปั่นจักรยานอะไรพวกนี้มาตรฐาน ผมว่าพารามอเตอร์เนี่ยเป็นเป็นที่สุดละณเวลานี้นะครับของผมเนี่ยแม่งที่สุดละเพราะมันจากพื้นขึ้นฟ้าจากฟ้าลงพื้นนะครับ ตอนนี้กำลังจะเล็งๆการโดดสกายอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าว่าจะได้ไป ไปการสกายหรือเปล่านะครับ ก็พยายามจะฝึกฝนตนเอง เชื้อเชิญและแนะนำครับพารามอเตอร์ไม่อันตรายครับ มันเป็นที่สุดในชีวิตจริงๆครับ ในการออกกำลังกายและนันทนาการ เจ็ดสิบแปดครับ